ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RC อีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาดู รถขุด จากญี่ปุ่นนะครับ โคมัตสุ PC 210 รุ่น 10 M0 นะครับ ตักดินใส่เจ้า10ล้อ มิตซูบิชิฟูโซ่ ไม่แน่ทำไมกล้องมันมืด ก็ยังเป็นอ่างยังเป็นงาน ขุดลอกอ่างอยู่นะครับ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ก็จะเห็นว่าด้านหลังนี่มี ทีมงานรถขุดรถดำนะครับเต็มไปหมด เท่าที่ผมลองนับดูนี่ก็เฉพาะรถขุดนี่ก็น่าจะ10กว่าคันนะครับ ด้านหลัง นะครับด้านหลังมี เจ้าแคท 320D นะครับแล้วก็ โคมัตสุ PC 200นะครับรุ่น 8 แล้วก็เจ้าซานี่ SY 2154ก็ วันนี้ถือว่า อากาศดีเลยทีเดียวนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี่ค่อนข้างจะร้อนพอสมควร มีฝนตกมาปรอยๆนะครับ ค่อยยังชั่วหน่อย ก็ฝนไม่ค่อยตกนะครับช่วงนี้ที่บุรีรัมย์ แรงมาก หลายๆที่ก็ เขาเรียกว่า อยู่ในช่วงขุดลอกอ่างกันเยอะนะครับเท่าที่ผมเห็น รวมถึงที่นี่ด้วยนะครับ ให้สัญญาณออกตัวแล้วครับ เจ้าฟูโซ่ ควันขาวเลยทีเดียว ก็ สำหรับ เจ้าโคมัตสุนี่ ก็ถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะครับพอสมควร น่า จะเยอะที่สุดนะครับ ในคลิปของผมเนี่ย ส่วนในอ่างนี้นะครับเท่าที่เห็นก็มี โคมัตสุมีซานี่ มีโกเบ มีแคทมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ 320D เมื่อกี้ วันนี้ที่เพิ่งเห็นเลยก็คือ ฮิตาชินะครับเห็นอยู่ไกลๆไม่แน่ใจว่ารุ่นไหน เดี๋ยวจะได้ไปถ่าย ให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมกัน ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ทีมงาน10ล้อก็ทยอยมาลงงานกันแล้วนะครับ หลังจากที่ แรกๆนี่ จะเป็นทีมงาน6ล้อซะส่วนใหญ่ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เจ้าโคมัตสุ PT 210รุ่น 10 M0 ทีมงานจากนครสวรรค์นะครับ ไม่แน่ใจว่า ท่านผู้ชมจะ เห็นชัดหรือเปล่านะครับเพราะรู้สึกว่ากล้องผมมันจะ ดูมืดๆไปหน่อย ก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของ เครื่องจักรหนัก นะครับ โดยเฉพาะรถขุดนะครับรถดัม นะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับช่องอาซีอีสานนะครับ ฝากช่องเล็กๆนะครับไว้ พิจารณาด้วยนะครับ ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับ สายแบกอยู่แล้ว ให้สัญญาณออกตัวแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป จะเบื่อกันซะก่อน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอาซีอีสานนะครับ ขอบคุณครับ